แม่ฮ่องสอนค่ะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะก็ได้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนห้าร้อยผืนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณและทรงมีความห่วงใยต่อพสกนิกรของพระองค์โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้กับราษฎรทั้งสี่อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนกว่า สามพันห้าร้อย ผืนจึงขอให้ราษฎรทุกคนตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณและขอให้ตั้งใจปณิธานปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาและความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมและเป็นคนดีของสังคม
โอกาสนี้ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังได้ตรวจเยี่ยมประชาชนและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่มาออกบริการตรวจสุขภาพให้แก่ประชาชนอีกด้วยซึ่งประชาชนชาวอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้